เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวความปังปุริเย่ของมาดาม Lisa กันหน่อยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้แน่นอนว่าการันตีความปังปุริเย่การเป็นศิลปินที่โดดเด่นของ Lisa มาโดยตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่อยู่ในวงการอุตสาหกรรม K-pop เกาหลีใต้อยู่กับ YG Entertainment ซึ่ง Lisa นั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นศิลปินต่างชาติที่มีความสามารถที่หลากหลายโดดเด่นเป็นอย่างมาก ซึ่งสื่อต่างประเทศต่างก็ให้ความสนใจ Lisa เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะแน่นอนว่าสื่อต่างประเทศต่างก็ชี้ตรงกันว่า Lisa คือป๊อปซูเปอร์สตาร์ดังระดับโลก ดาวดวงใหม่ในวงการเพลงป๊อปที่น่าจับตามองในวัยเพียง ยี่สิบแปด ปีค่ะ ซึ่งแฟนๆเองก็ได้มีการแชร์กันบนโซเชียลมีเดียบอกว่าศิลปิน K-pop ที่มีผู้ติดตามถึง ยี่สิบสาม ล้านคนบน TikTok เร็วที่สุดนะคะ อันดับที่หนึ่งตกเป็นของ Lisa ศิลปินชาวไทยของเราค่ะ โดย Lisa ใช้เวลาไป สิบเอ็ด เดือนกับอีก ยี่สิบเจ็ด วัน อันดับที่สองตกเป็นของหนุ่มวง บี ที เอส ใช้เวลาไป หนึ่ง ปีกับอีก ยี่สิบห้า วัน อันดับที่สามตกเป็นของโรเซ่ใช้เวลาไป หนึ่ง ปีกับอีก สอง เดือนและอีก สิบสาม วันนั่นเองละค่ะ เข้าสู่ ยี่สิบสาม ล้านคนติดตามบน TikTok เร็วที่สุดและแฟนๆก็ได้มีการแชร์กันต่อนะคะ บอกว่า Lisa คือซุปเปอร์สตาร์ดังระดับโลกในการสร้างชื่อเสียงในฐานะไอดอลหญิง K-pop เกาหลีใต้ที่มีการค้นหามากที่สุดบน Google ประจำปี สองพันยี่สิบห้า โดยการค้นหาอันดับที่หนึ่งมากที่สุดบน Google Lisa ก็สามารถครองอันดับที่หนึ่งเป็นเวลา เจ็ด ปีติดต่อกันนะคะ ฐานะศิลปิน K-pop และศิลปินดังระดับโลกนั่นเองล่ะค่ะ Lisa ก็คือไอดอลสาว K-pop ที่มีการถูกค้นหามากที่สุดใน Google ในปี สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่ สองพันสิบเก้า มาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ที่แม่ๆต่างก็ react บอกว่าอย่างปังเลยนะ Lisa Lisa สุดยอดเป็นอย่างมากเลยว้าว สถิตินี้ก็ไม่สามารถเคลมได้นะคะ ตัดคำว่าไอดอล K-pop ออกไปใช้คำว่าเกาหลีเฉยๆก็ได้ เลิศมาก สวยรวยเก่ง อยู่ในนี้หมดแล้ว กระแสดีไม่มีตกเลย เลิศเลิศปังๆ ในส่วนของเรื่องนี้แฟนๆต่างก็แชร์กันบนโซเชียลมีเดียเช่นเดียวกันค่ะ Lisa ถูกจัดอันดับเป็นหนึ่งในคนดังที่ได้รับความนิยมสูงสุดในปี สองพันยี่สิบห้า โดยคนดังที่ถูกกล่าวถึงนะคะ หกสิบ คน Lisa ก็เป็นหนึ่งในศิลปิน K-pop เพียงคนเดียวค่ะ ที่อยู่ใน list รายชื่อนี้นะคะ ที่ได้รับความนิยมสูงสุด ครองอันดับที่ สามสิบเอ็ด ไปครองได้ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้อง Lisa ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นการตอกย้ำตบหน้าแอนตี้เนี่ยค่ะ ที่แซวว่าถ้า Lisa เดินเดี่ยวจะไม่เลิศจะไม่ปังนั่นเองนะคะเช่นเคยที่แม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ